ไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็กลับมา
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
โอ้
นี่เป็นภาพสุดสะเทือนใจจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็คุณผู้ชมที่ได้รับชม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็กลับ
ภาพเหตุการณ์นี้นะครับลูกสาววัยเพียงแค่ห้าขวบครับกำลังปลอบใจคุณพ่อที่ร้องไห้โฮเลยหลังสูญเสียภรรยาอย่างกระทันหันแล้วดูสิฮะ น้องคอยปลอบคอยลูบหัวคุณพ่อไม่ห่างเลยนะครับ
แล้วด้วยความเป็นเด็กเนาะ
เนี่ย
น้องยังไม่รู้เดียงสาก็บอกเดี๋ยวคุณแม่ก็กลับมา
เออ เนี่ยฮะแล้วก็เช็ดน้ำตรงน้ำตาให้กับคุณพ่อนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่อยุธยา
ค่ะ
โดยในบ้านพักครับพบร่างของนางสาวจริยาอมเทศอายุสามสิบเอ็ดปีนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กันมีอุปกรณ์ในการฟอกไตไม่พบร่องรอยการต่อสู้ครับน้องวัยห้าขวบชื่อว่าน้องน้ำหวานครับเล่าให้เราฟังด้วยความไร้เดียงสาว่าน้องอยู่กับแม่เห็นแม่ล้มชักกัดลิ้นตัวเองรีบโทรหาพ่อรีบโทรหาเพื่อนบ้านรีบโทรหารถพยาบาลแต่สุดท้ายแม่ก็ไม่ตื่นขึ้นมานะครับขณะที่พ่อหรือว่าสามีผู้ตายชื่อว่านายพีรพันธ์อายุสามสิบปีบอกว่า คบหากับภรรยาสุดที่รักคนนี้ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเลยนะ
อืม
รู้ว่าภรรยาเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตเป็นประจำแต่ก็รักกันดี
ค่ะ ค่ะ
ดูแลกันเรื่อยมาสร้างครอบครัวแต่งงานอยู่ด้วยกันจนมีน้องน้ำหวานวัยห้าขวบ
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยเขาทำมาหากินแบบสุจริตนะฮะ คือตอนกลางวันไปทำงานกรุงเทพตกเย็นไปขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไรเดอร์อีกคือน่ารักมากอ่ะ
ค่ะ
เมียป่วยใช่ไหมเมียไม่ต้องทำงานอยู่บ้าน
อืม
เดี๋ยวฉันทำเองหลังจากนี้ไม่เหลือใครแล้วครับเหลือแต่ลูกสาวคนนี้ที่เขาบอกว่าเป็นตัวแทนความรักจากภรรยาก็จะดูแลให้ดีที่สุดครับ
ป่วยเป็นเบาหวาน สิบ ขวบครับ
ตั้งแต่สิบขวบ
สิบ ขวบ
อืมแล้วเขามีอาการหนักยังไงไหม
ก็มาเป็น เบาหวาน สิบ ขวบ ก็คือฉีด ฉีดยามาตั้งแต่เด็กอะครับ
อ่า
ก็มา เป็นไตครับ เป็นไต
อืม
ช่วง หก ปีที่แล้ว ประมาณ หกปีที่แล้ว
อืม ลูกดูแลแม่ไงบ้างปัจจุบันที่อยู่
ก็คอยหยิบครับ คอยหยิบของให้ คอยหยิบอะไรให้ หยิบ ถุงน้ำยาล้างไต หยิบยาฉีด หยิบที่เจาะเลือด อะไรเงี้ย ก็เจาะเลือดวัดเบาหวาน
อืมก็คือจะคอยช่วยเหลือคุณแม่ตลอด
อะไรเงี้ย ช่วยหยิบให้แม่ตลอดครับ
อืม
ฟังแล้วก็เศร้าใจนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ส่วนร่างของนางสาวจริยาก่อนหน้านี้ได้บริจาคร่างกายเอาไว้กับทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับตั้งแต่ที่รู้ตัวว่าป่วยสามีก็จะประสานกับทางโรงพยาบาลเพื่อดำเนินการตามความประสงค์ของ